เป็นเครื่องสำอางที่ราคาน่ารักใช้ดีมากๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะ มารีวิวทุกคนได้ดูนั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องสำอางที่ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยนะคะ ส่วนตัวฟ้าแล้วอ่ะเคยใช้เครื่องสำอางของแบรนด์นี้ด้วยนะคะ อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไร นี่เลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็น browit by น้องฉัตรนะคะ Pink Glow Eyeshadow Palette นั่นเองเนาะอันนี้คือเป็น Eyeshadow นะคะที่มีสีเป็น Pink Gold จะบอกว่าเครื่องสำอางของแบรนด์พี่ฉัตรนะคะเป็นบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวฟ้าเองอ่ะชอบใช้อายไลเนอร์มาก ชอบใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นมากนะคะ เป็นอะไรติดทนมากจริงๆนะบอกได้เลยว่าน่าลองใช้มากๆเลยนะคะ สีฟ้าว่าเป็นสีที่สามารถใช้ได้กับทุกๆวันนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าแต่ง everyday look ไม่รู้ว่าจะแต่งลุคไหนฟ้าว่าสีแบบเนี้ยโทนแบบเนี้ยรอดแน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้มีแค่สีเดียว คือเขามีหมด3สีนะแต่ฟ้าจำไม่ได้แล้วว่าอีก2สีนั้นนะมีสีอะไรบ้างเนาะก็ลองไปหาดูแล้วกันนะคะ
Okay.
เอาล่ะทุกคนเรามาแกะเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยฟ้าก็แบบเฮ้ยแต่งหน้าแล้วแต่ยังไม่แต่งตาเลยนะคะ ยังไม่ทาลิปอะไรเลย แกะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนซึ่งแพคเกจจิ้งเขาหรูหราหมาเห่ามากนะดูดิตลับเขาเป็นสีทองแบบ ดูแบบ เครื่องสำอางราคาแพงเลยทุกคนโอ้โห ทุกคนดูสีเป็นสีที่สามารถใช้ได้กับทุกๆวันเลยนะคะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ฟ้ายังไม่ได้แต่งตาใช่ปะก็คือปัดแก้มนิดหน่อยเนาะเขียนคิ้วทาแป้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งตากันดีกว่าเนาะพูดมากนะคะ เสียงก็จะหายไปเนาะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวฟ้าจะใช้สีอ่อนสุดในนี้นะคะ ทาทั่วๆทั้งเปลือกตาเลยนะคะเดี๋ยวจะใช้มือนะคะในการทาเนาะแบบมันง่ายต่อการใช้มากคอนเซปต์เดิมของฟ้าเลยคือโอ้ใช้มือจ้ะขี้เกียจใช้แปรงขี้เกียจล้างแปรงเนาะไม่ได้ล้างแป้งมากี่ทศวรรษแล้วก็ไม่รู้ เนื้อสีเขาคือแบบดีเนาะทาแล้วมันแบบรู้เลยว่ามันดีจริงอะทาทั่วเลยนะคะ ทั้งเปลือกตา เสร็จแล้วก็ใช้สีเดิมเลยนะคะ ทาใต้ตาด้วยเนาะเป็นสีที่แบบว่าเป็นพื้นฐานสีเลยอะชอบอะไม่รู้จะลงสีอะไรก่อนก็ลงสีพื้นนี้ไปก่อนนะ ง่ายต่อการแต่งตามาก นี่เลยทุกคนพอทาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อาจจะไม่ค่อยมีสีสักเท่าไหร่เพราะว่าฟ้าจะลงเป็นสีพื้นเนาะต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะใช้สีเข้มนะคะ สีนี้นะคะ ใช้กระแปรงดีกว่าไหม จะลองดูว่าเป็นอะไรยังไงนะ จิ้มไปเลยค่ะ ทาบริเวณแบบเหมือนคัดเบ้าอะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะทำอีกข้างหนึ่งให้เท่าๆกันนะปกติแต่งตาฟ้าไม่ค่อยชอบขัดเบ้าเลย <laughs> ไม่รู้ทำไมนะต่อไปใช้แปรงสะอาดๆทุกคน blend นะคะให้มันดูแบบฟุ้งๆแบบฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะขัดเบ้านะจ๊ะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยหุยสีแบบดีนะทุกคนต่อไปเป็นสี shimmer ใช่ปะสี shimmer คือแบบ มันแบบ สวยอะ่ะเอ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้อะคะไหนพูดสิต่อไปเดี๋ยวฟ้าจะใช้สีเข้มนะคะสีเข้มนี้ทาบริเวณใต้ตานะคะก็คือแหกตาเลย แหกตาแล้วก็ บรรเลงเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมแบบดี ใช้สีเดิมค่ะทุกคนทาบริเวณหางตานะจ๊ะหลับตาอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆแบบ บึ๊บบึ๊บบึ๊บไปอย่างนี้เลย นะต่อไปนะทุกคนเหลือสีสุดท้ายแล้วนะคะคือสีนี้เนาะเป็นสีแบบ shimmer shimmer นะคะก็จะออกแบบทองทองชมพูชมพูทองทองหน่อยเนาะจิ้มไปเลยจ้ะทาบริเวณหัวตาตรงนี้เลยโอ้ยโอ้โหทุกคนดูสีดิ โอ้โห สีคือแบบ นะ จึ้งมากเลยนี่ทาหัวตาถึงกลางตาเลยนะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็ทาทั้งสองข้างครบเสร็จเรียบร้อยนะคะดูสีดีแบบเฮ้ยมันจึ้งมากเลยนะเดี๋ยวขอตัวไปกรีดอายไลเนอร์แล้วปัดมาสคาร่าอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาให้ดู finish look นะคะว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงเนาะโอเคค่ะทุกคนฟ้าก็ปัดมาสคาร่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ finish look ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะซึ่งมันแต่งได้ใน everyday look เลยเห็นปะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาพูดสรุปโดยรวมเลยนะคะว่า eyeshadow นี้คือมันดีอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวขอพูดในเรื่องของ packaging ก่อนละกันนะคะคือ packaging คือกินขาดมากบอกเลยว่ากินขาดมากจริงๆทุกคนดูดิเป็นสีทองแบบ ดูเลอค่ามากทุกคนแล้วพลาสติกคือไม่กองแกงเลยแบบรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราซื้อของแพงเลยทุกคนดูดิดูแบบโอเคมากๆเลยนะคะมันแพงตั้งแต่ตอนนี้แล้วทุกคน เนี่ยมันเป็นกำมะหยี่แล้วแบบโอ้โห จัดหนักจัดเต็มมากจริงๆนะทุกคน packaging คือแบบหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะแล้วมาพูดในเรื่องของเนื้ออายแชโดว์ก็มากดีกว่าเนื้ออายแชโดว์บอกได้เลยว่าเป็นเนื้อที่นุ่มมากนะคะคือแบบตอนที่ฟ้าใช้นิ้วใช่ไหมทุกคนแล้วคือมันติดนิ้วดีมากแล้วก็แบบนุ่มมากทุกคนแต่พอฟ้าใช้แปรงใช่ปะก็อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะคะแต่ก็ใช้แปรงแล้วก็ติดเหมือนกันนะทุกคนสีคือแบบไม่พงไม่เพี้ยนเลยนะแบบโอเคเลยนะจ๊ะแล้วสีของอายแชโดว์เจ้าตัวนี้นะคะเขาจะมีสี matte 2สีสี shimmer 2สีนะคะอายแชโดว์นี้สามารถแต่งใน everyday look ก็ได้นะคะถ้าสมมติใครที่แบบเฮ้ยฉันไม่รู้จะแต่งหน้าโทนอะไรดีฟ้าแนะนำเลยว่าอายแชโดว์สีนี้เป็นสีที่แบบว่าควรมีติดอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าดูสีดิทุกคนมันเป็นได้แบบว่ามันสามารถแต่งได้ทุกวันเห็นไหมเป็นเนื้ออายแชโดว์ที่ดูดีและดูแพงมากค่ะมันดูหรูดูแพงขนาดเนี้ยแล้วราคาเท่าไหร่199 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนคือมันถูกมากเหมาะสมกับราคา มากๆเลยนะคะฟ้าอยากจะทุกคนได้ลองซื้อดูนะแล้วลองใช้ดูทุกคนจะออกเป็นเสียงเดียวกันว่าสีดีมากทุกอย่างดีมากเลยนะจ๊ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะจ๊ะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ อย่าลืมไปซื้อใช้กันนะคะทุกคนคือมันดีมากจริงๆ